และยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Drunken way to Home เนี่ยดีจ้าสวัสดีค่ะเหล่าคิตตี้ทั้งหลายและยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Drunken way to Home นะคะ เกมนี้คือเกม 100 บาทที่เราพูดถึงนะคะ ราคาอาจจะห่างกันประมาณ 5 บาท อย่าว่า Somnoi เลยนะ คุณลุงใช่เราต้องเป็นคุณลุงแล้วก็แม่เสือสาวในตาสวย เกมนี้นะคะเราต้องพาคุณลุงนะเราจะสมมุติคุณลุงเป็นเรา เราต้องพาตัวเองกลับบ้านให้ได้นะ มา โอ้ my god เราจะต้องสตาร์ทหลายจุดเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อคืนดึกไปหน่อยนึงกินน้ำเก๊กฮวยเข้าไป เราเดิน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 สิตัวฉัน ซ้ายขวา ทำไมฉันถึงต้องคลานอยู่กับพื้นอย่างนี้แมลงสาบหรือเปล่าอุ้ยตกใจอุ้ยมีเลือดด้วยสวยละลุกลุกขึ้นมาลุกขึ้นอึ๊บหนึ่งสองฮึบ <laughs> อ้าย ไม่ได้นะลูกเมียรออยู่จะมาตายที่นี่ไม่ได้นั่นแหละเอาหัวถูไปไปข้างหน้าเราคลานกันไปก็ได้ทำไมลุงต้อง โอ้ยโอ้อ้าวอึ๊บใช่คันเมื่อกี้หน้าตาคุ้นๆเบียร์จ๋านั่นใช่เบียร์หรือเปล่านั่นแหละลุงดีมากสวยมากนั่นแหละลุงลุงพยายามเข้าอย่านั่นมันอุปสรรคอันใหญ่โอ้ไม่โอ้โหแขนติดจักรยานไม่ไก่แค่จักรยานจะมาเป็นอุปสรรคต่อความรักลูกเมียฉันไม่ได้ซ้ายซ้ายลุงซ้ายโอ้โห จูบกับถังขยะ รักมันมากเหมือนดั่งแก้วตา ในเกมแบบนี้เราจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้กันลุงอย่าลงอย่าลงถนนลุงไม่ลุงอย่าลงถนนเอาไปการเดินให้ตรงมันยากขนาดนี้นี่ลุงกินไปเท่าไหร่นะฮะนั่งเก๊กฮวยลุงเนี่ยนั่นแหละลุงคลานไป คลานไปเบื้องหน้า Somnoi ว่าตายก่อนถึงบ้านแน่ๆว่าแต่เราต้องไปไหนเนี่ย จะไปชนจักรยานเขาทำไมโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหพรุ่งนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นข่าวลงหน้าหนึ่งคุณลุงเมาเตะกระป๋องน้ำไปชนกับลังทำให้เกิดเหตุการณ์จลาจลขึ้นกับการจราจรคิดถึงหน้าลูกเนี่ย เข้าไว้ทำไมมันยากจังเลยอ่ะโอ้ยเราต้องไปฝั่งนั้นนี่หว่าเอาไม่เป็นไรเอาใหม่สู้ตายลุงอย่าไปถนนคิดถึงหน้าลูกหน้าเมียลุงลุงอย่าไปฝั่งนั้นไม่ลุง ลุง ได้ลุงชื่อคอยต่อไปเนี่ยลุงจะตั้งชื่อให้แล้วไปข้างหน้าลุงไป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 ด้านซ้ายไปไปทำดีมากดีมากบักคอยเดินเข้าไปลุงคอยเร็วเร็วเร็วอย่าเอาหัวทิ่มเสานั่นเด็ดขาดเลยนะถ้าลุงเอาหัวทิ่มเสาหนูจะโกรธลุงมากๆจักรยานใครที่อ้ายแอ ไม่เอาป้ายรถเมล์ลุงจำบ้านตัวเองได้ไหมไปซ้ายไปซ้ายใช่แล้วเดินไปขวาซ้ายขวาซ้ายโลดซ้ายโลดซ้ายโลดรู้สึกเหมือนขับรถเลยเร็วลุงเร็วเร็วก่อนไอ้จักรยานคันนั้นมันจะมาไม่ไม่ไม่เร็วลุงเร็วเร็วขวาขวาขวาลุงซ้ายขวา อู้ฉิวเฉียดแกขับรถภาษาอะไรทำไมถึงไปดูคนข้างหน้าเร็วลุงเร็วเร็วเร็วอีกแค่นิดเดียวลุงลุงเดี๋ยวมันขับวนกลับมาลุงลุงเดี๋ยวมันขับวนกลับอ้าไปแจ้งตำรวจได้ไหมเนี่ยแทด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 อึบอึบลุงลุงเราต้องไปด้วยกันลุงลุงอย่าล้มไม่ไม่ไม่คราวนี้ Somnoi ไม่ยอมแน่ Somnoi ไม่ยอมหรอกนะเรามาด้วยกันลุงเราจะต้องไปด้วยกันเร็วบักคอยเดินไปบักคอยบักคอยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อเข็นเท้าเออเฮือจับป้ายทะเบียนรถมันมาสิเร็ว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 ไอ้นั่นมันมาแล้วลุงลุงเร็วเร็วเร็วขวาขวาขวาโอ้โหชนขาฉันก็ตายได้เร็วเร็วลูกเร็วเร็ว มาแล้วลุงลุงลุงหลบหลบเฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วลุงเร็วมันวนกลับมาลุงลุงไม่ผ่านนาทีด่านแรกเนี่ยขอผ่านด่านเดียวพอขอด่านเดียวลุงนะ ก็คุ้มแล้ว100เนี่ยคุ้มแล้วลุงผ่านด่านเดียวเนี่ยนะ เดินไปเดินไป เดินไปเลยขวาขวาลุงขวาออกขวาโอ้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ Somnoi หัวร้อนไม่ไหวแล้วเอ้ยใครมีทริคดีๆฝากบอก Somnoi ทีนะคะเดี๋ยว Somnoi กลับมาเล่นต่อ ให้มันจบให้สักด่านหนึ่งอะ Somnoi จะพยายาม แต่ว่าตอนนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมว่าการกดติดตามไม่ทำให้เสียตังค์แต่อย่างใดดังนั้น
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ